สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงตัวที่เป็นกระเป๋าหิ้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำออกมาเป็นแนววินเทจนะครับ โดยวัสดุข้างๆเนี่ยนะครับทำมาเป็นเหมือนทองเหลืองแล้วก็ปัด เงาสีดำนะครับ เหมือนทำเป็นทองเหลืองเก่านะครับ แต่จริงๆเป็นวัสดุที่ทำขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ออกแนว เก่าๆโบราณโบราณนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Yesterday นะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้เล่นแผ่นได้ทุกขนาดเลยนะครับ แผ่น เจ็ด นิ้ว สิบ นิ้ว แล้วก็ สิบสอง นิ้ว เล่นแผ่นได้ทุกขนาดนะครับ ลำโพงตัวนี้ รับบลูทูธของโทรศัพท์ได้ด้วย ก็คือเปิดเพลงที่โทรศัพท์ แล้วก็ให้มาดังที่ลำโพงตัวนี้ได้ด้วย เสียบหูฟังตัวนี้นะครับ เสียบหูฟังใช้ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถ เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ มีไฟล์เพลง มีไฟล์เพลงที่เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ เซฟลงแฟลชไดรฟ์หรือ thumb drive เนี่ยนะครับ แล้วก็มาเสียบฟังเพลงได้นะครับ รับตัวเป็น เอส ดี card ด้วย แต่ เอส ดี card เนี่ยผมไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่าผมไม่มีตัว เอส ดี card ผมมีตัวแฟลชไดรฟ์ ซึ่งมีไฟล์ เอ็ม พี สาม อยู่นะครับ เดี๋ยวทดลองนะครับ เสียบปลั๊กกับไฟบ้านนะครับ มันใช้ไฟแปลงมาเป็น ดี ซี ห้าโวลต์นะครับ เปิดนะครับ เปิด volume ตรงนี้นะครับ เสียบ เสียบไฟล์เพลง นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ซึ่งเป็น เอ็ม พี สาม เข้าไป มันจะเล่น auto นะครับ แล้วที่สำคัญที่แนะนำนิดนึงก็คือ ตัวนี้มีสวิตช์เล็กๆ เป็นตัวปรับ speed กรณีที่เล่นแผ่นนะครับ ปรับ speed ปรับ speed ให้ตรงกับ ตรงกับแผ่น หมายความว่าถ้าแผ่นเล็กก็ปรับ speed ไปที่ สี่สิบห้า แผ่นขนาดกลาง สิบ นิ้ว ปรับ speed ไปที่ เจ็ดสิบแปด แผ่นใหญ่สุด สิบสอง นิ้ว ปรับไว้ที่ สามสิบสาม ตรงนี้ นี่เป็นตัวเลือกเลือกรอบให้ให้ให้เหมาะกับแผ่น ส่วนตัวบนสุดแนะนำให้เปิด on ไว้ ตัวนี้เป็น auto stop ก็คือเล่นหมดแผ่นแล้ว จานมันจะหยุดหมุนเพื่อป้องกันหัวเข็มพัง แล้วตัวนี้ถ้าเปิดไป off นะครับ มันจะตัดการทำงานของแฟลชไดรฟ์เปิดมา on นะครับ เปิดมา on ก็คือ auto stop จานหมุนจะหยุดอัตโนมัติเมื่อแผ่นเล่นสุดนะครับ ผม test แฟลชไดรฟ์ดูก่อนนะครับ อันนี้เปิดมาแล้วนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป รอสักครู่นะครับ
I'll be the times that you cry out loud.
อ่า มันจะเล่น auto
I'll be the smile when Hey girls, gather round. Listen to what I'm putting down. Hey baby, I'm your handyman. I'm not the kind who use a pencil.
อ่าทีนี้ผมจะลอง เปิดจากแผ่นนะครับ อันนี้ของ คุณสันติดวงสว่างนะครับวัยรุ่นเสียงอ่าโทษทีเพลงลูกทุ่งหวานๆหน่อย ถอดฝาครอบหัวเข็มออกนะครับ ค่อยๆดึงออก อ่า ขณะที่เล่น ขณะที่เล่น เอ็ม พี สาม อยู่นะครับ ดูนะครับปลดล็อก ยกโทนามขึ้น เมื่อเลื่อนมามันจะตัดการทำงานของ เอ็ม พี สาม ทันที เมื่อจานหมุนปุ๊บมันจะตัดการทำงานของ เอ็ม พี สาม นะครับ เลื่อนกลับมา ถ้ามันไม่เล่นกดโหมดตัวนี้นะครับมันมีปุ่มโหมดอยู่หนึ่งครั้งนะครับ อ่ามันจะกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ อ่าฟังแผ่นบ้างฟังแผ่น อย่าลืมนะครับปรับรอบมาที่สามสิบสามเพราะว่าตัวนี้คือแผ่นใหญ่
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์สี่หลับตานอนทอดทอนหรือดีนอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่ากว่า ที่ห้องเบอร์ห้า มีเสียงพูดจา เบาๆนอนฟัง
ตัวบลูทูธของเขานะครับ ถ้าเกิดจะเปิดเพลงจากโทรศัพท์นะครับ แล้วเชื่อมต่อกับบลูทูธลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับ ชื่อชื่อบลูทูธก็คือ yesterday ครับ ชื่อชื่อบลูทูธก็คือ yesterday นะครับ ตัวนี้มีลูกเล่นหลายฟังก์ชันดีนะครับ จากการทดสอบแล้วก็โอเคนะครับ ถือว่า เหมาะสมกับราคานะครับ ราคาไม่ถึง สองพัน บาทตัวนี้